ทำให้เราทำงาน1เดือนแลกกับกระดาษไม่กี่แผน ทำไมเราต้องเชื่อมั่นในเงิน สวัสดีครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องง่ายๆแต่สำคัญมาก ทำไมเราต้องเชื่อมั่นในเงิน ลองคิดดูนะครับทุกวันนี้เราทำงานแลกแรงแลกเวลาแลกความสามารถเพื่อให้ได้ ตัวกระดาษ หรือตัวเลขในบัญชี กลับมาทั้งๆที่มันไม่ใช่ทองไม่ใช่อาหารไม่ใช่ที่ดินแล้วทำไมมันถึงมีค่า คำตอบคือ เพราะทุกคนตกลงร่วมกันว่าจะยอมรับมัน และเพราะรัฐกับระบบการเงินรับรองว่ามันใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ความเชื่อมั่นนี้สำคัญมากเพราะถ้าวันหนึ่งเราหยุดเชื่อในเงิน ทุกอย่างจะพังทันทีเราจะต้องกลับไปแลกของกับของซึ่งวุ่นวายและใช้เวลามาก เช่นคุณมีปลาสดแต่คนขายข้าวไม่อยากได้ปลา ก็ซื้อข้าวไม่ได้ นอกจากนี้เงินยังเป็นตัวเก็บมูลค่าเราเก็บเงินวันนี้ไว้ใช้จ่ายในอนาคตได้ ถ้าเราไม่เชื่อว่าเงินจะยังมีค่าในเดือนหน้า เราจะรีบใช้ทันทีนั่นแหละที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อรุนแรง เหมือนที่เคยเกิดในเยอรมันยุคไฮเปอร์เงินเฟ้อ หรือบางประเทศที่ค่าเงินตกจนคนต้องใช้เงินเป็นกระสอบเพื่อซื้อขนมปังหนึ่งก้อน และอย่าลืมว่านี่สัญญาซื้อขายการจ้างงานการลงทุนทั้งหมดผูกกับหน่วยเงิน ถ้าความเชื่อมั่นหายไปสัญญาเหล่านี้ก็จะไร้ความหมายระบบเศรษฐกิจจะหยุดหมุน ดังนั้นเงินมีค่าเพราะเราทุกคนเชื่อมัน และเราต้องเชื่อมัน เพราะมันคือกาวที่เชื่อมเศรษฐกิจทั้งระบบเข้าด้วยกัน จำไว้นะครับถ้าความเชื่อมั่นในเงินสั่นคลอน ก็เหมือนเสาหลักของสังคมล้มลง และผลกระทบอาจเกิดเร็วกว่าที่เราคิด